สวัสดีค่ะ ล่องเรือหาปลาหรือหารัก <laughs> ล่องเรือหาปลา หรือว่าหารัก ปลาเราปลานะคะ ปลาเขาก็จะอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมคะ ปลาจะอยู่กับธรรมชาตินะคะ ความหมายคติ วันนั้นเดินไปไปเจอปลา มันจะเหมือนน้ำตกที่เป็นเนินลงมานะคะ อันนี้ ความคิด Vivi ว่าเราเป็นปลา แล้วก็มีปลาตัวหนึ่ง ปลาสองตัวหนึ่งเขา ก็ลอยลงไปตาม จากที่สูงลงไปที่ต่ำ แล้วมีอีกตัวหนึ่ง ฝืนความรู้สึกจริงๆลอยจากข้างล่างอยากขึ้นไปข้างบน นี่แหละเขาเรียกว่าฝืน นะคะ ฝืนธรรมชาติใช่ไหม ดูปลาสองตัวไปอยู่บนเรือได้ยังไงนะ นั่นแหละก็ฝืนธรรมชาติ ก็เหมือนคนเรา ถ้าเราทำอะไรถ้าฝืน ใจ ฝืนความรู้สึกที่จะไปทำมันก็ไม่ ผลงานออกมาไม่ดีค่ะ คน เราต้องทำอะไรทำตามธรรมชาติมันจะได้ผลดีนะคะ ปลา รักปลาทานปลา อันนี้ความหมายของ Vivi เหมือนบอกว่า ถ้าอย่าว่ายทวนน้ำไง <laughs> อย่าว่ายจากที่ต่ำขึ้นที่สูง จงอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะคะปลาจ๋า คนก็เหมือนกันนั่นแหละนะคะ คติ เล็กๆน้อยๆเราอยู่กับธรรมชาติเราอย่าไปฝืนอะไรมากมาย ใช่ไหมจ๊ะ